สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนสมองสุบอนครับมื้อนี้พามาเบิ่งเอาง้อมาเลี้ยงง้อครับมื้อนี้พามานายนุฟาร์มบ้านโคกเจริญ ตำบลหนองกรุงศรี อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะพี่น้องเนาะครับเบิ่งอยู่นี่เห็นแล้วอยากได้ครับ เบอร์นายนุฟาร์มขึ้นมาให้ครับ โทรมาต่อมาล่องกันเด้อพี่น้องเด้อมักตัวใดก็ได้ครับ คันมีตัวถึกตาราคาถึกใจเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้มีกันทั้งหมดอยู่หกแม่ม่านพะนะแล้วก็สองแม่ลูกสองแม่ลูกนี่ซื้อสองในสามได้พี่น้องเด้อ จะคอยเบิ่งราคาเนาะราคาสีดีสีงามซ้ำได้ครับไปพบไปพอกับนายหนูครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนายนุฟาร์มครับเมื่อนี้มีงัวแม่ม่านมาฝากหกโตวแล้วก็แม่ลูกซื้อสองได้สามเด้อพี่น้องเด้อ มา
โอ้คักขนาดเนาะ
ครับขนาดราคา เบาๆเลยครับเมื่อนี้
ครับเบิ่งกันตัวแรกครับ
ครับ
เบอร์หนึ่งครับเป็นว่า ไทยติดบามันเนาะบามันติดไทยประเภท
ครับผม
ข้อย่นย่นนะครับแม่นี่ข้อย่นย่นหน้าหนานมดีบ่มีติ่งคอขาเรียบดีสูงหลายไปเลยครับแม่นี่
ครับ สูงร้อยสามสิบสามครับ
สูงอยู่ร้อยสามสิบสามท้องจักเดือนท้องกับพอได้ครับ
ท้องสามเดือนครับผม กับ
ท้องสามเดือน
เอส เค ห้าเก้าสี่ครับ
โอ้ เอ็ดเชียหาเขาซีครับบ่ต้องห่วง
ครับเจ้าว่ารวยครับผม
เรื่องแดงเนาะ
ครับ
มินี่หนังหนาดีครับออกสีแดงซ้ำๆจักหน่อยเครื่องดำ
ครับ ครับ
ขอบตาขอบหูครับเครื่องเพศดำโค่นหางเอาดีลำหางตรงไฟหางใส่ได้นะพี่น้องเนาะนี่ครับในราคาสำนีครับ
ครับผม
เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับราคา
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
นี่พี่น้อง <laughs> สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยรับประกันทองให้
แม่นครับ
บ้านนี้ การรับประกัน ทุกแผล
กะมีหนึ่งอาทิตย์มีหนึ่งเดือนคือกันครับผมแล้ว
มันอยู่ในใบซื้อขาย
ในใบซื้อขายครับนี่สัญญา
อ้าวครับพี่น้อง สองหมื่นไทยก่อน
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยต่อได้ปะครับ
ต่อได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานอีกครับ
นี่นะครับมองมากหลาย <laughs> บ่แพงครับสองหมื่นเจ็ด
<laughs>
พันห้าร้อยนี่
ครับ
พี่น้องยังต่อได้อีก
ครับ
ต่อได้แล้วบ่ต้องไปกังวลว่า สิส่งไก่ส่งไก่ครับในภาคอีสานคือส่งฟรี
แม่นครับ ครับ
นี่ครับการรับประกันก็ ครับครับเพิ่นเขียนไว้ในใบรับประกันเนาะนี่ใบรับประกันอย่างนี้ครับนี่นี่คือเบอร์ที่หนึ่งครับเป็นง้อเป็นตาเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับ
เบิ่งอยู่นี่เป็นตาเลี้ยงนะครับมันหนังหนาครับตัวนี้
ครับหนังหนาดีอยู่ดิ
หนังหนาดีสีออกสีเข้มๆแดงเข้มๆจักหน่อยอยู่เลยเนาะ
แดงสิ ครับแดงสิไปหาเข้มแล้วล่ะ
บัดนี้ลูกนี่ท้องนี่โตที่ใดครับ
ประมาณลูกตัวที่สองที่สามครับเพราะว่าเพิ่งแยกออกมานั่นนมยังไข่อยู่เลยนะ
อ่า บ่สองกับสามเดี๋ยวเนาะเพราะว่าเฮากับบ่แม่นเจ้าของเลี้ยงมาแต่ใดเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
นี่ครับก็ประมาณนี้เลยพี่น้อง
ประมาณนี้มองพอดีพอดีคือสามนั่นแหละคือว่าในท้อง
อืม เบิ่งจากเนื้อหนังมังสากะนุ่มๆอยู่เนาะ
ครับนุ่มๆอยู่
นุ่มๆสดๆอยู่
ครับ
นี่คือเบอร์หนึ่งนะครับเนาะ ครับอย่ามาเบิงเบอร์ที่สองครับออกสีนวลๆ
ตัวนี้แปดเดือนกว่าแล้วเด้
โอ้ก็ได้กินน่องกับตัวนี้ไหม
ใกล้ได้กินน้องกันเด้ครับนี่
แปดเดือนกว่า
ครับ
ความสูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
สูงอยู่ร้อยยี่สิบเจ็ดครับท้องแปดเดือนรับประกันท้องอยู่แปดเดือนท้องที่ใดนอครับนี่
แม่นครับ ห้อยบ่ท้องลูกงัวท้องสาวท้องหนึ่งนี่บ่ท้อง ประมาณคันบ่ได้ลูกตัวหนึ่งกับท้องสาวนี่แหละงัวตัวนี้
ไว้ผมเบิ่งนมก่อนนะครับเด้อ
เบิ่งนมกันนะ
อ่ะนมดีครับนมดีติปิดี เบิ่งเขา
<laughs> ครับ
น่าจะ
งัว
น่าจะนึ่งเนาะ
นะครับประมาณนี้ครับ
เขากับพ่อติปิมันบ่มีกันเลย
แม่นครับ
เนาะพี่น้องเบิ่งจากนมเบิ่งจากเขาแล้ว น่าจะเป็นงัวลูกแรกไหมพี่น้อง
ครับ
นี่ครับเนื้อหนังมังสาก็ดี ท้องแปดเดือนบ่ดนครับ
บ่โดนครับตัวนี้
<laughs> ซื้อกันบ่ดนอันหูพอในท้องบ่ครับ
ศูนย์ศูนย์เจ็ดครับผม
โอ้ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ครับผมเจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ด
นี่ครับเจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดในท้องแม่นี่เนาะ
ครับ
เอาไปรุ่นเอาเพศแม่เพศผู้แค่นั้นครับราคาให้พี่น้องหลายปานนี้ครับนี่
ยี่สิบเจ็ดเกินครับ
โอ้ราคางาม
ครับสองหมื่นเจ็ดเอาไว้เลย
ราคางามหลายได้พี่น้องมื้อนี้สองหมื่นเจ็ดพัน
ครับ ครับผม
นุ่มดีคอดีเล็บดี
ครับ
นี่ครับเน้นๆจะได้งวดตัวนี้เนาะบรรทัยมันน่าจะเป็นลูกแรกละผมว่านี่เนาะ
ครับ ครับประมาณลูกแรกนี่แหละ
อืม เอาเต็มที่กับลูกสองเนาะ
ครับ
นี่ครับมัน <laughs> เขาก็น้อยๆนะพี่น้องนี่บรรทัยโอ้บรรทัยงามเลยครับเป็นเป็นงวดดูกหมูนะครับเด้อเป็นงวดดูกหมูคาน้อยๆเนื้อหลายๆหนังหลายๆครับนี่ ผู้เสียไปเลี้ยงครับท้องแปดเดือนรุ่นบ่ดน
บ่โดนครับ
เดือนหน้าเนาะ
เดือนหน้านี่ละ
เดือนหน้าได้กินน่องแท้ครับผมว่านี่
เผลอๆออกปลายเดือนนี้ซ้ำหมดแล้ว
พูดอะเออเพิ่นอยากเขาห่มนะครับผมฮ้อนเอา
อ๋อครับผม
นี่เบอร์สองนะครับเด้อราคานี่มาทักมาเนาะ
ครับผมครับ เข้า
เบอร์ที่สามเนาะ โอ้เบอร์เบอร์นี่หางงามครับตัวนี้เป็น
ตัวเนี้ยพวน
หางลามพักแท้
หนังอันยังก็ดูกหมู
งัวดูหมูอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ก็ได้สีนี่ออกแดงจึงคืงได้พี่น้องเด้อ
ครับผม แดงจึ้งครึ่งตัวนี้
สีออกแดงไทย
นี่นี่ ตัวนี้ท้องท้องสามเดือนครับตัวนี้ครับ
ไทยติดบามัน
แมน
ท้องสามเดือนรับประกันเนาะ กับกับพ่อนี่
ประกันครับ ครับโนเบิลจูเนียร์
โนเบิลจูเนียร์ครับจำว่าใครได้เอาใบไม้เบิ้งพร้อม
<laughs> ญาติหลงซื้อเพิ่น
เออนี่ครับนี่ท้องกับโนเบิลจูเนียร์ลูกนี่ท้องน่าจะตัวที่
ตัวที่สามครับผม
สามแล้วเนาะ
แมนครับ
ตัวที่สามแท้ แม่นี่สูงหลายไปเลยครับ
ปาดันเส้นร้อยสามนี่แหละครับ สูสีกันครับ
เนาะ ชนชนมาร้อยสามเนาะเขาเพิ่นก้มกอมจากน้อยด้วยครับเด้อนี่
ครับผม
ท้องกับโนเบิลจูเนียร์
ครับ
นี่ครับไปรุ่นเอาด้วยครับ ใส่พอดีเติบเติบอยู่เนาะ
ครับมีแต่งัวบ้านๆทั้งหมดเลยครับ
เป็นงัวไทยติดบามัน
แม่นครับเล็บจากยาวแน่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบ่ค่อยได้ย่างคันย่างเดี๋ยวก็หลุดออกจังซี่บ่บ่ใช่ปัญหาเพราะว่ามันบ่ได้ขี่กัน
อืม ช่าง ช่างหัวมันครับมันยางได้อยู่ปะเนี่ย
แม่น ย่างย่างดีอยู่ย่างให้เพิ่นเบิ่งกันนะ
เออ นี่แหละครับยางน้ำไส้บรม
ย่างน้ำน้ำไปได้เลย
เออ นี่ลอยน้ำก็เก่งเด้นี่
ครับ
เล็บเพิ่นสิออกเป๋ๆจักหน่อย
ครับ
งัวไทยบ้านเฮาบ่ต้องไปหยังครับเบิ่งเนื้อหนังมังสาพอครับ
แมนครับ
โค่นหางนี่งามครับเครื่องดำปื้อๆครับแม่นี่ สีแดงจึงคืงไปรุ่นเอาลูกโน่บนจูเนียร์ในท้อง
ครับ
ว่าสิเป็นเพศใดได้อพี่น้องเด้อนี่ครับนี่รับประกันท้องอยู่
สามเดือนครับผม
สามเดือนในราคา
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
นี่พี่น้องราคาโอ้ราคางามมื้อนี้เนาะ
ราคาเนื้อไปทั้งหมดเลยครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยงัวทองรับประกัน
ส่งฟรีให้ทั่วภาคอีสานครับผม
นี่ นี่ครับต่อรองได้อีกส่งฟรีให้อีก เอาบัดนี้ครับผู้เฮ็ดคอกไม่ฟาร์มไม่ เฮ็ดฟาร์มแล้วๆสิหางัวเขาคอกเขาฟาร์ม
เอาจังสี่ซะก่อน
เอารับประกันทองไปเลย
แมนครับ
บ่ต้องเอาแม่สาวดอกเดียวบ่สิว่าหมอกว่ามัน
แมนเดี๋ยวเพิ่นสิ
บ่สิว่าบ่ติดเนาะทับ
จับจับสัตว์ยากก็สิ
อันนี้เพิ่นทับไว้ให้แล้วครับนี่
มีมีแต่ถ้าเอาลูกอย่างเดียว
แม่นี่เด่นๆเลย เนื้อหลายหนังหลายครับนี่แม่นี่กล้ามเนื้อเป็นมัดเป็นมัดนี่ครับนี่ฝ้อยหางนี่จูดินมับนี่อ่ะนี่คือเบอร์ที่สามเนาะ
ครับผม
ครับมาเบิ่งกันเบอร์ที่สี่ตัวนี้ก็เป็นงัวพานลูกมาน่าจะสองหรือมั้งนี่เนาะ
แม่นครับนะลูกสามในท้องท้องหาเดือนครับอ่าพริกแดงครับตัวนี้
เนี่ย โอ้ครับ
โอ้ปีศาจแดงครับปีศาจแดง
ตัวนี้ก็ แม่ม่านแม่ทองเด้อครับเด้อท้องสาม
ห้าเดือนครับปีศาจแดง
ท้องห้าเดือนกับปีศาจแดง
แม่นครับ
พีแซดหนึ่งสามศูนย์
แม่นครับ
ซุ่มนี่ก็ให้ลูกคักได้ซุ่มพีแซดอยู่เนาะ
แม่นครับ
แดงคักอีหลีครับลูกปีศาจแดงนี่ หนาหนาจนๆครับ
สูงร้อยสี่สิบกว่าเลยนี่นี่ตัวนี้
สูงอยู่ร้อยสี่สิบกว่าเป็นงัวสีขาว
ร้อยสี่สิบห้าอยู่บ่ครับ
เครื่อง
เครื่องอม
เครื่องอม
ครับ
ร้อยสี่สิบห้าน่าจะเห็นอยู่เด้เนาะ
แม่นครับร้อยสี่สิบห้าน่าจะได้ครับ
เพราะเพียง เพียงตาผมนี่น่าจะเห็นร้อยสี่สิบห้าอยู่พี่น้อง
แต่ว่าหูหูได้ครับพวกนี้
อืมนิสัยดีดิ
ครับนี่ใช้ดีครับ
โอ้หน้านุ่นตุนสวดครับ
พวกนี้
แม่นี่ได้โค้งสางเนาะ
แต่โครงสร้างครับ
ได้โค้งสางได้ดูครับ น้ำใต้น้ำล่างนมนี่ครับนี่เบิ้งเบิ้งนมได้พี่น้องนี่ปลายแหลมๆนี่ครับนี่ปลายปลายแหลมๆ
ครับ
คอขาเล็บแม่นี่เล็บดีด้วยครับเด้อนี่เล็บดีเอ้านิสัยดี
นี่ใช้ดีคุณครับ
หุ้นคุ้นดี
ผ้าบัญญางมันกันนะเอา
สูงร้อยสี่สิบห้ากว่าเหรอครับคันคันบอกว่าร้อยสี่เจ็ดสี่แปดผมว่า
แม่นครับร้อยสี่สิบห้าบวกซะเนาะครับเนาะ
อืมเอาร้อยสี่สิบห้าบวกซะนี่ครับสูงสูงสูง แล้วก็ อ่าคอแข้งขาเพิ่นดีด้วยครับคอแข้งขาเล็บน้ำใต้น้ำล่างดี มองดีก็คือนิสัยเพิ่น
ครับ
บัดนี้ลูกพี่แสดหนึ่งสามศูนย์ครับ
ครับผม
ปีศาจแดงในทองครับพี่น้องเป็นรุ่นแค่เพศเด้อพี่น้องเด้อ นี่ราคาเปิดไปหลายไปเลยครับนี่
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยนี่ครับเพชรจังใดนี่พี่น้อง <laughs> ราคา
<laughs> ท้องหาเดือนแล้วดิ
ต่อได้สักต่อสักก่อนได้อพี่น้อง ต่อแล้วก็จังคอยให้เพิ่นไปส่ง
แม่นครับ
นอนเพิ่นล่ะครับนอน เฮ็ดผ้าหวานไว้ท่า
น้ำหอมน้ำหอมไปเถอะครับผม
บอกแม่เท่าแนะแม่นางเท่านี้ไว้โลด <laughs> นี่เนาะนี่ไปถ้าเฮ็ดน้ำอุ่นหอมพุ่มเพิ่นโลดนี่ไปคำไปคูนเนาะ
ครับ ครับผม
เป็นงวดหนังหนาเติบ
ครับ
หนังหนาเติบ น้ำล่างก็ดี
ครับ
ครับบานี่เบอร์ที่หาน่าจะสดๆอยู่นะเบิ่งจาก
สดครับตัวนี้
เบิ่งจากเนื้อหนังมังสาเบิ่งจากนมเบิ่งจากเขาเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่เบอร์ห้านี่ออกสีแดงแดงเด้อพี่น้อง
แดงครับ
สีแดงจึงครึงเลยครับผู้ใดมักสีแดงเด้อครับเด้อลำโตเงาๆบันท้ายนี่สี่เหลี่ยมมาเบิ่งฝ้อยหางครับ โอ้โค่นหางอวบเด้อครับนี่
ครับ
โค่นหางอวบใหญ่ฝ้อยหางนี่เลยเรียบน้อยเหยียบฮอดดินครับ นมปลายแหลมดีดีสีแดงพอดีพอดีเลยตัวนี้เนาะ
ครับ
สูงหลายปานใดครับแม่นี่
สูงร้อยสี่สิบสามครับผม
ความสูงอยู่ร้อยสี่สิบสาม เพิ่นท้องจักเดือนครับกับพ่อใด
ท้องสามเดือนกับ เค เอ็ม หกแปดครับ
มีพี่น้องนี่ถือมองมากแล้วบัดเนี่ย
สองตัวนี้ไม่แต่พ่อดังๆด้วยนี่
รับประกันสามเดือน
แม่นครับ
เค เอฟ หกแปด
ครับ
ลูกได้ทองหนาตัวที่สองกันบ่
ตัวที่สองครับตัวที่สอง
ครับลูกได้ทองตัวที่สองนะครับ เค เอฟ หกแปด เอาล่ะครับพี่น้องบัดนี้มาพอของดีของงามแล้วครับบัดนี้ นี่ ลูกตัวที่สองครับลำโตเง่าแดงดีสูงนี่ ร้อยสี่สิบเห็นแท้แน่นอนเนาะ
ครับผม
นี่ นมก็ดีนะพี่น้องโค่นหางอู้อวบครับ ติงทางไหนครับ เป็นเม็ดข้าวโพดบ่ โอ้บ่ถือว่าติงครับเป็นเม็ดข้าวโพดนี่นี่ครับไอ้แต่แปะนี่
โอ้ เม็ดกระโพด พอตีปีนี่แหละ
ต้มฉิงวันมาถ้าว่าต้มฉิงวันเนาะ
<laughs> ครับ
ที่ปินี่หน่อย
ครับผม
ราคาแม่นี่ครับ
สามสิบเก้าครับ
สามหมื่นเก้าพัน
ครับ
เค เอฟ หกแปด ครับในทอง
ครับ
รับประกันทองพร้อม
<laughs>
น้ำลางเงาอาหลาดเลยเนาะ
ครับ
มักจะหางคน
โอ้พ่อเอาคักเนาะครับเนาะ
บรรทายสี่เหลี่ยมโอ้เหลือเลยเหรอพ่อเอาจนบ้านแล้วเนี่ยพูดอะ
<laughs>
นมกับงามเนาะ
ครับ
อันนี้เบอร์หาเนาะ
ครับ
เบอร์ที่หกครับเบอร์ที่หกนี่หนา
หนา
หนังหนา
ครับ
อ่ะสีเพิ่นนี่สิมีดำแก้มนะครับ
ครับ
ดำแก้ม
แดงออกบักตาลสุกเนาะทั้ง
เออ อ่า
กับว่าหลายดอก
บ้านเฮาก็ว่าบักตาล
ครับ
ตาลเฮิม
บักตาลเฮิม
บ้านบ้านได้ซ้ำครับปานใด
ครับ
บ้านได้ดำครับปานใดครับนี่ แม่นี่น่าจะสูงอยู่ร้อยสี่สิบห้าถึงบ่ครับ
ครับประมาณครับ
ประมาณเนาะประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับตาผมนี่ครับ จะได้ก็ร้อยสี่สิบห้าแน่นอน
ท้องหกเดือนได้ครับนี่
แม่นี่ท้องอยู่หกเดือน
กับ เค เอฟ สามหนึ่งเดี๋ยวนี้
โอ้ครับพี่กับน้องกันบางหันหกแปด
ครับ
บันนี้ม่านกับพี่เพิ่นเนาะสามหนึ่ง
ครับ ครับ
ป้าดครับสองแม่นี่แม่เป็นตาเมาแท้ ทอง เค เอฟ นี่ครับติดหน้ายากผมทับติดโอ้สวยสิติด
แม่นครับแม่นดีๆแหละ
ทับติดหน้าครับ นี่เพิ่นทับติดมาให้แล้วครับนี่ ลูกเด็กในท้องครับเนี่ย
ประมาณลูกสองนี่แหละครับ
ว่าลูกสองเนาะ
ครับ
หนางามดีเนาะหนานุ่นตูนพอดีเนาะ
งามครับโคตรดี แม่นครับ
เขาเป๊ะๆได้พี่น้องนี่เขาเพิ่นเป๊ะๆเขาเป๋นมน้อยๆหัวแหลมๆครับนี่นี่ครับ
ให้ลูกให้ลูกงามด้วยซุ่มสิเนาะ
ให้ลูกดีให้ลูกดีหน้าขาดำด้วยครับนมบ่มีติ่งได้เห็นอยู่นี่เนาะ
ซุ่มเขาเปๆนี่ ครับผม
ค้นหางกันใหญ่อวบพอดีพอดีไหมนี่ก็สูงลำตัว แม่นี่ได้หนาที่ครับเด้อได้หนา นี่พี่น้องขันเบิ้งอยู่ขันบ่คักอะขันอยู่ใกล้ๆหรือบ่ไกลหรือมีเวลามาเล่นมา เบิ้งกะมาโลดครับ
แม่นครับ
ช่วงนี้บ่ลงให้ลงหน้าเนาะ
ครับ
แม่ลงหน้าก็บ่ยากหรอกครับซุมื้อเฮ็ดหน้าอยู่มือเดียวสองมือ
ครับเฮ็ดหน้าสบายครับเดี๋ยว
บ่ได้ลกกงลกกาขึ้นสมัยตะกี้
เอานมคือตูกันดีเลย
นมกระดำ นมกระดำเด้
บ่มันสิเป็นตัวแม่ที่คือติดกันแต่พวกนี้
อืมนมหลังเนี่ย
อีกน้ำหลังแม่นบ่ซี่ครับ
มันบีบเข้ามาหากันนี่ติ
แม่นครับ พี่น้องเพิ่นวางซั่นเด้
อันตาม ตามตำราผู้เฒ่าว่าติ
แม่นครับ
นี่ครับหางเบียงเลยครับเด้อหางเบียง โค่นหางสวยด้วยครับลำหางก็ดี
ครับ
เออครับแม่นี่ทอง เค เอฟ สามหนึ่งครับอยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์มาบอกครับราคา
เปิดไปซีมหาครับผม
สี่หมื่นห้าพัน
ครับ
สี่หมื่นห้าพันต่อไรอู้ตัวนี้ตัวงามคักเติบเลยเนาะ
โอ้งามครับงามหนาพร้อม
หนา หนาหนาครับ
เบิ่งถ่ายเพิ่นเนี่ย
เบิ้งกล้ามเนื้อเป็นมัดเป็นมัดเลยเนาะ
ครับลูกออกมาเป็นจั่งใดบัดนี้ตาแม่ปันนี่
อืมเค เอฟ สามหนึ่งเด้อครับนี่นี่ วังหันสามวังหันหกแปดวันนี้สามหนึ่ง
ครับ
มาถือคิงอ่ะบัดนี้ถือคิงพี่น้องละบัดนี้
เออ
อันผู้เราคนกับทับจันว่าเด้
แม่นครับ
สามหนึ่งกับหกแปดนี่ก็บ่ใครติด นี่ครับเพิ่นทับมาให้เรียบร้อยครับสองตัวเบอร์หากับหกเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับราคาสี่
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าพันต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อตอนเราก็ส่งให้กันฟรีเลยครับ ถือว่าคุณดีเติบเลยเนาะ
คุณครับคุณ
อืมคุณดีเติบครับ คนเบิ่งได้หลายนี่ครับสี่หาคนนี่บ่ตื่นบ่ท่วงไหม <laughs> แต่ถือว่าเพิ่นเพิ่นคุณดีอยู่เด้พี่น้องบ่พอบ่ไปแว่ครับอืม นี่ เล็บเด้อพี่น้องเด้อ เล็บดี เบิ่งด้านนี้เนาะครับเนาะอืม เจ็บเลยครับบาทเนี่ย
ไปย่างให้เพิ่นเบิ่ง
ยางเอายางโชว์เบิ่งจากบาทเบิ่ง
อ่าโชว์จังหวัด ไปลูกไปย่าง
อ่า ไปเลยครับยางไปเลย
เออ
อ่าปกติครับปกติ
เออ
ถือว่ายางดียางงาม ครับพี่น้องครับบัดนี้ เบอร์ที่เจ็ดนะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ซื้อสองได้สาม คือว่าแม่เพิ่นกับม่านแล้ว
ม่านแล้วครับแม่ม่านสี่เดือนครับอ่าสติงเล่ครับผม
นี่ครับนี่ แม่เพิ่นจักเดือนบ่ครับ
ม่านสี่เดือนครับสติงเล่ครับ
โอ้
นี่ครับ
แม่ท้องสี่เดือนกับสติงเล่
ครับเป็นลูกตัวที่สามในท้องครับนี่ลูกตัวตัวที่สองเป็น
ตัวนี้ลูกตัวที่สอง
แม่นครับเป็นมีห้อยลำปีนะครับเศร้าละละเศร้าเบิดแล้ว
ห้อยเป็นลำปีได้พี่น้อง
ห้อยเป็นลำปีแต่ว่าหันเป็นห้อย
อืมเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ครับเครื่องดำดี
หน้าขากระดำทั้งแม่ทั้งลูกด้วยครับนี่ แม่เพิ่นนี่ สติงเล่ด้วยครับในท้องนี่
แม่นครับ
แม่นี่สูงหลายไปเลยครับตัวแม่เพิ่นนี่
ไม่บ่ร้อยสี่สิบกว่าอยู่บ่ครับ
มีเนาะมีเนาะเห็นครับร้อยสี่สิบกว่า
มีครับมี สดดีขนาดเลยครับ
อ่าบานนี้ลูก กระซ้ำกัน
ลูกก็ซ้ำกันเลยเด้ลูกก็มีร้อยสี่แปดร้อยสี่เลยเด้
ครับมีร้อยสี่ครับทั้งแม่ทั้งลูกมีร้อยสี่แน่นอน
ครับ เออปล่อยย่างอย่างนั้นละ
โอ้ยครับ ซื้อสองได้สามเฮาสิ ราคาเฮานี่สิทั้งแม่ลูกเลยบ่ครับ
เปิดแม่ลูกเลย
โอ้บัดนี้ผู้ผู้ลางคนว่าอยากได้แต่แม่อยากได้ตัวลูกสิเด้
กะกะจังโทรมาคุยครับ
โอ้จังโคจังโคเพื่อเอาเนาะ
ครับ
ครับแม่ลูกลูกแม่ลูกสิติงเล่ในท้องแม่นี่ครับ
ครับ
เปิดราคาไปหลายปานใดครับแม่นี่ ผมนี่
เปิดห้าสิบเก้าห้าร้อยครับ
ห้าหมื่น
เก้าพันห้าร้อย
เก้าพันห้าร้อย
ครับ
ไปตัดแบ่งมึงเด้อครับเด้อ ตัดแบ่งเบิ่งเพิ่นเสียแม่ได้แต่ว่าราคามันก็บ่เท่ากันเนาะ
ครับผม บัวครับ
อืมแต่ว่าแม่เพิ่นนี่เป็นทรงงามเลยครับนม
งามงามครับงาม
นมนี่นมนี่น้อยเด้ครับนี่นมนี่น้อยบือเรื่องเห็นเล็บก็ดีเด้เนาะแม่แม่เล็บดีหน้าขาดำเด้อครับเด้อ
ครับ ครับ ครับ
ขอบตาขอบหูดำครับก็ติดโบสพอสมควรเนาะ
ครับ
หนังดีแม่นี่หนังดีนี่ครับนี่แม่นี่โค่นหางไงเด้อครับดิ
ครับงัวงัวเพิ่นเป็นงัวที่ว่าเจ้าของซื้อแล้วให้ให้จ้างคนเลี้ยงจังซี่ไหมครับมันก็เลยเพิ่นบ่ค่อยเบิ่งปานใดมันเลยเสื่องติด
อืม นมดีนมดีเป็นงัวงามเติบด้วยครับเด้อ
งัวงามเติบครับงัวงามเติบ
นี่ บัดนี้มาเบิ่งลูกสาวเพิ่นครับ อายุก็สิเข้าปีแล้วเนาะ
แม่นครับ
นี่ สิเข้าปีแล้วครับนี่ นาพี่น้องซื้อไปก็ น่าจะ บ้านเขาแล้วเด้อนี่หรือเกี่ยวเขาเนาะ
ก็สิได้ผสมครับ
เกี่ยวเขาก็น่าจะได้ผสม
แม่นครับ
สีนี่งามทั้งแม่ทั้งลูกครับเครื่องติดมาทั้งแม่ทั้งลูกเลยเด้อพี่น้องนี่นมแม่นี่ก็ลูกสาวเพิ่นก็ดีดี
ครับ ครับนมดีอยู่
คอเล็บด้วยครับเด้อเบิ่งคอเบิ่งเล็บครับ นี่ครับราคาแม่ลูกลูกแม่ครับนี่ พี่น้องตัดหารกันมึงนะครับถึงตัวละจักบาท
ครับ
เราราคานี่ก็บ่แม่นบ่ทันเอาเด้ครับ ยังให้พี่น้องต่อซะก่อนเด้
ครับผม
ซื้อสองได้สามครับเอาโดนๆพอทีนึงนะครับซื้อสองได้สามแม่ลูกลูกแม่ครับแต่แม่ในท้องเพิ่นสลับเป็นตัวผู้คันเพิ่นให้ตัวแม่มาเลยแห่งดีหลาย
ครับ
นี่ ลูกกับบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง ลำโตยาวครับ งัวโคมนี่ครับทั้งแม่ทั้งลูกครับได้ลำโตยาว หนังดีแม่นี่ห้อยเพิ่นเป็นลำปีมาซื้อเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับเพิ่นเซาเบิดแล้วล่ะครับ
อืมหนังดีครับหนังดีลำโตดีโครงสร้างเขาท่าเนาะ
ครับผม
ต่อไปมักพ่อใดครับใส่เขาไปเลยครับบัดนี้เพราะว่าโครงสร้างเข้ามาแล้วเนาะ
ครับ
อ่ะนี่คือเบอร์ที่
เบอร์ที่เจ็ดครับ
เบอร์ที่เจ็ดนาะครับเนาะ ครับพี่น้องครับบัดนี้ ให้ไล่ครับ
<laughs>
พี่น้องครับแม่ลูกลูกภูครับบาดเนี่ย สุดยอดครับเป็นงัว
วากิวผสม
แม่เพิ่นเป็นว่าจิวบ่
วากิวผสมแองกัสครับแม่เพิ่น
ว่าจิวผสมแมงกัดลูกเพิ่นนี่น่าจะเป็นมันผสมมัน
ผสมมันน้ำครับแล้วเป็นงัวสามสายพันธุ์เลยครับแม่ลูก
เป็นงัวสามสายเลือดสามสายพันธุ์ครับลูกเพิ่นนี่ปื๊ดพี่น้อง
ครับผม
ผู้ใดที่กำลังมองหางัวพอพันธุ์เด้อครับเด้อ สายแฟนตาซีครับ บานนี้แม่เพิ่นดำพื้นแดง
ครับ
นี่ครับหน่วยบักตาลสุกแก่ๆนี่ครับนี่
แม่นครับ
ลูกตัวนี้ลูกตัวใดเพิ่นเนาะครับนี่
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สอง แม่ลูกลูกแม่ซื้อสองในสามมันวะ
สามแม่ท้องอีกแล้วดิ
นี่พี่น้องบ้านเนี่ยเอา
แม่ท้องอีกแล้วสามเดือน ผสมพ่อนี่แหละนี่พ่อตัวนี้แหละน้ำกันนี่แหละ
โอ้ แม่ท้องสามเดือนครับผสมพ่อนี่ละเพิ่นนี่ละ
ครับน้ำกันนี่แหละ
เอาละพี่น้องบัดนี้มีรุ่นแล้วครับบัดนี้น่าจะเป็นโตแม่
แม่แม่นครับ
อ่า
ราศีนี้
เพราะว่าเพิ่นเป็นตัวผู้แล้วลูกแรกได้นี่แม่นบ่
ครับ
แม่เพิ่นท้องสามเดือนกับพอตัวนี้แหละครับนี่ นมกับโบดเติบแม่นี่เนาะ
ยังกินนมอยู่เลยครับนี่ยังคุ้มกินนมแม่อยู่นี่
คุ้มดูดนมอยู่บ่
ครับ
ห่วย คือใหญ่ขึ้นหนาแท้พี่น้องนี่แม่ละเบิ่ง โอ้นี่คือหนาซีไว้เถอะฮะ
ครับ
ฮู้บ่พอใดนี่
เพิ่นว่าบามันเลือดร้อยได้ครับผสม
ป๊าดเป็นตาอยากได้ไปเป็นพอพันธุ์แท้พี่น้อง
เออแต่ว่ามันคือสีใบเด้เนาะ
หนานี่ซี่คือซีไว้ขนาดครับ เบิ่งเบิ่งลำตัวเพิ่นเด้อมาเบิ่งบันท้ายเด้อครับเด้อโอ้ลึง องศางามเท่นี่แหม
ครับเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยครับนี่
องศาดีขนาดเลยครับตัวนี้ขาใหญ่ มาเบิ่งบันท้ายครับ ปื๊ดพี่น้องจักเดือนกว่าครับอายุนี่
เจ็ดเดือนครับตัวนี้
เจ็ดเดือน สู้ได้สองปีมันสิบ่ร้อยหกสิบพุ่นบ่
ว้าพูดแล้ว
มันสิบ่ใหญ่ปานสร้างพุ่นบ่ครับสู้ร้อยใส่ได้สองปี
มองเนี่ยหัวเข่าขาขาแม่คอแม่หัวปวด
เบิ่งความเล็บเนาะ
ครับ
เบิ่งลึงครับพี่น้อง ลึงองศาดีแท้ครับ หุ่นดีซ้ำไหม
ครับ
หนากอดหุ่มบ่นี่ผู้เดียวกอดหุ่มบ่นี่
โอ้บ่หุ่ม
ให้หำมีหำยางตรงเลยพี่น้อง
แม่นครับ
หำตรงดีดีครับหำ
อนาคตพ่อพันธุ์โดยแท้จริงเลยเหรอนี่
พี่น้องผู้ที่กำลังมองหา ง่วงไปเป็นพอพันธุ์เด้อครับเด้อเอาไปคุ้มฝอคุ้มฝูง
สายเนื้อ ครับสายว่ากิว
สายว่ากิวผสมมัน
ครับ
แม่เพิ่นเป็นว่ากิว
ผสมแองกัส
ผสมแองกัส
แมนครับ
โตนี่เป็นลูกว่ากิวผสมแองกัสแต่ว่าเป็นลูกมัน
เป็นลูกมั่นครับ
ลูกบรามันนะครับ สายแฟนตาซีพี่น้องครับบัดเนี่ยสายแฟนตาซีรับรองว่าญาติกันครับ
ครับ
สายแฟนตาซีโทรก่อนเดี๋ยวก่อนนะครับเด้อ เอาไปทับง้อแดงเนาะ
แมนครับ
ออกไล่ๆขาวๆดำๆแดงๆนี่อู้ยราคานี่ครับพี่น้อง
แมนแมนแมนครับนี่
ผู้มักแฟนตาซีเนาะครับเนาะ
สะอ่อนขาผลเนาะ
ปื้อจะได้ไปหนาเอาไว้สิเปียงเงินนายหนูมันคือหนาครับแท้
แต่จะว่าพี่น้องบ่เอาก็ยันเอาไว้อยู่
เจ้าคือบ่ เจ้าคือบ่จงไว้โลดนี่
เนาะ
นี่แม่ไปหาทับในมือละ หมื่นผุนตัวนี้
เอาไว้ไทยพี่น้องมาเบิ่งเนาะยามเขาเจ้ามาหน้าฟาร์มเนาะ
อืม ให้มันตัวไหนขึ้นเนี่ยมันเพิ่นนี่แหละดึกเลยนี่นี่แม่ครับพี่น้องหำดีดีแม่นี่แม่หำตรงดีดีโค่นหางเบิ่ง อุ้ยโค่นหางงัวหน่อยเด้อครับด้วยเจ็ดเดือนได้นี่ เฮ้ยสอนเด้แม่นี่เนาะ
แม่แม่ แม่เป็นท้องสองเดือนกว่าครับ
ปาด บัดนี้เฮาแบ่งบ่ครับเพิ่นจังได
บัวเปิดไปน้ำกันเลยนี่
ร่วมไปเลย
ร่วมไปเลยนี่
ผู้แบกอยากเอาตะผูโทรมา
ขับจังโทรมา
อ่ะบัดนี้เอาเอาแม่มาเบิ่งครับบัดนี้เอาแม่มาแดดๆเบิ่ง
เอาแม่มันแดดๆกัน
เพิ่นก็ฮ้อนแดดดีๆครับพันมื้อนี้ พันเล่พัน
แม่นครับ
ว่ากอกว่ากิวนี่เพิ่นบ่ใครสู้แดดปานใดเด้
หัวเจ้าสำอางนะ
โอ้แม่เนี่ยร้อยสี่สิบได้บ่ครับนี่
ได้ครับได้
อืม ไปถาไปรุ่นไหนในท้องเนาะ
แม่นครับ
ถ้าแม่มันตัวแม่นี่บื้อผมว่านี่คักแท้ๆได้นี่ คันเป็นตัวแม่ซ้ำตัวนี้เนาะ
ครับ
แสน
แม่นอีหลี
แล้วก็แสน นี่แม่พี่น้องเลยเบิ่งจังได๋ไปงามคักงามแน่แต่เบิ่ง ว้า
หน้ากับวันหน้าซื้อไว้ครับตาตีบๆซะ
เนาะ ผมว่าสิเบิ่งแม่ดอกบัดเพิ่นนี่มาใกล้ผมก็เลยเบิ่ง
<laughs>
มันงามมันหนาแห้งโพดนี่ นี่ครับท้องสามเดือนเด้อครับเด้อลูกที่สองมันบ่ครับในท้องนี่
ครับลูกที่สองที่สามครับ
บ่สองกับสามเนาะ
แม่นครับ
มันฮ้อนครับเอาราคาเลยครับนี่แม่ลูกนี่
มันฮอด ห้าสิบเก้าครับปั่นพี่น้องเลยนี่
ห้าหมื่นเก้าพัน
ครับซื้อสองได้สามนี่
พี่น้องห้าหมื่นเก้าพัน ห้าหมื่นเก้าพันพี่น้องซื้อสองได้สาม
ครับ
เฮ้ยถ้าบักเทิกนี่ก็คุ้มแล้วครับเนี่ย
มักแห้งเนาะ
นี่ผม ถ้าบักเทิกก็คุ้มแล้วพูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ
ว้าตัว
เปิ้มันหนาคักหนาแน่แท้ ปีหน้าได้ตันหนึ่งได้ดิ เนาะ
ครับ
ปีหน้านักตันหนึ่งแท้เพิ่นนี่ผมว่าเนี่ยปีหน้าเนี่ย
ครับ
หนานะมันคือสีไว้เห็นไหมบ่ขี้ไว้กับ เค เอฟ เด้อนี่
แม่นครับแม่น
หนาไหมปื๊ดคุณทำไมพี่น้องเด้อเบิ่ง โอ้หนาไหม
นี่แหละพี่น้องสิเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ต้องซื้ออายุประมาณนี้แหละนี่
กะโหลกใหญ่ขาใหญ่บั้นท้ายใหญ่
ครับ
หนอกกำลังตั้งครับนี่เจ็ดเดือนได้พี่น้องนี่
ครับ
ผู้ใดได้ไปนี่ถือว่าโชคดี
โชคดีดีใจน้ำครับ
ดีใจน้ำดีใจน้ำครับ
คันว่าอยู่ไกลก็สิได้เที่ยวแวะไปเบิ่งพุ่นแหล้ว
อืม ขั้นทับนี่บอกได้เด้อครับผมเสียวว่าแม่อย่างเงี้ยไปทับผมมักได้ครับไล่แฟนตาซีนี่
ครับ
งูในไล่นี่ผมมักมัก มักบ่คือกันเนาะ
แม่นครับ
หนังหนา
มันมีเสน่ห์
วิหนังหนาเทวะเบิ่ง อยาก ขี่เหรียญเด้เนี่ยขั้นปล่อยนี่เขาไปหางัวแม่ใช่ครับนี่
<laughs> มึน
เออไปหางัวแม่มันกำลังดื้อ
เขี้ยวตัวน้อยกัน
เออมันกำลังดื้อครับนี่ โอ้ทำไมเพิ่นแต่งเขาไว้แต่น้อยเนาะ
ครับแม่นครับ
คือสิคัก องศาดีดีเด้พี่น้องมึง หำนี่ไข่ใหญ่เลยครับหำไข่ใหญ่ นี่ โอ้ยปันหนาสีไว้เนาะ สัว ได้สองปีมันสิบ่ร้อยหกสิบผุนบ่
พวกนี้ พวกนี้ตันอยู่นี่มันก็หลายโลไปอย่าง
เนาะ นี่ครับ มีลายดำลายขาวลายแดงครับแจมกันนี่ครับนี่ คุยหลังเพิ่นแดงได้พี่น้องนี่
ครับเนี่ย
แฟนตาซีครับสายแฟนตาซีพอพัน พอพันแฟนตาซีนี่หายากยากครับ
แม่นครับ
บ่ใครมี
เก็บไว้ซะเป็นอย่าง
เนาะ เอา ราคานี่แหละพี่น้องต่อมา
ครับผม
นี่ เอาครับวันนี้สุดท้ายใช่สุดฝากพี่ฝากน้องเข้าครับ
ครับผมผ่านไปผ่านมาแวะกินข้าวกินน้ำน้ำนายหนูฟาร์มครับผมขอบคุณที่อุดหนุนตลอดมาครับผม
ครับผม ครับ พอกันคลิปหน้าคลิปไม่เชื่อต่อไปครับพี่ผมอนันต์ทัวร์ในโนฟาร์มสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ